สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hot News แม่บีเล่าข่าวนะคะ <laughs> อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะปกติอะเราตื่นเช้ามาเราก็จะอ่านข่าวอยู่แล้วทุกวัน อ่า ก็เป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว แต่เพิ่มเติมคือวันนี้เราจะแบบอัดคลิปก็เหมือนอ่าน อ่า ลง YouTube ไปด้วยนะคะ ไหนมาดูดิ อันนี้ก็คือที่บีเข้ามาก็จะเป็นหน้าเว็บของสนุกนะคะ ให้เครดิตเขานิดนึง อืม แล้วก็ อ่า เดี๋ยวดูก่อนข่าวโควิดเนาะ ในไทยอัปเดตวันนี้ วันที่ สิบหก สิงหาเวลาประมาณ เจ็ดโมงสี่สิบห้า ยอดผู้ติดเชื้อก็คือ เอ่อ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ <laughs> ไม่อยากจะดูดูแล้วมันเครียดเนาะ ดูดิ ติดเชื้อเพิ่มขึ้น สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด อ่า สองหมื่น เรื่อยๆ เรื่อยๆ ไม่ลงเลย อ่ะ ปล่อยผ่านดูแล้วเครียด แต่ก็ต้องดูไว้เนาะ จะได้แบบเป็นข้อมูล จะได้ป้องกัน มาดูตรงนี้ดีกว่า <coughs> เลื่อนเลย อัปเดตล่าสุด มีข่าวอะไรบ้าง เอาข่าวนี้แล้วกัน น่าจะสำคัญสุดแล้ว เช็คที่นี่ รายชื่อโรงพยาบาล เปิดให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงฉีดวัคซีน Pfizer วันที่ สิบหกถึงสิบเก้า สิงหาคม ก็คือวันนี้นะคะ ทุกคนวันที่ สิบหก รายชื่อโรงพยาบาลที่ให้ฉีด ก็จะมีหลายโรงพยาบาลมาก อันนี้ข่าวนี้เขาบอกมาว่ามีจังหวัดฉะเชิงเทรา แล้วก็มีชลบุรี แล้วก็มีสมุทรปราการ อ่า มีจังหวัดเราด้วย แต่ว่าเราก็ไม่มีสิทธิ์ฉีดอยู่ดี เพราะว่าเขามีเงื่อนไข อ่า มาดูกันนะว่าเงื่อนไขอ่ะคืออะไร เดี๋ยวจะอ่านเงื่อนไขให้ฟังนะคะ ก็คือเงื่อนไขก็เบสิกทั่วไปทุกทุกทุกกันเหมือนทุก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 โรงพยาบาลเหมือนกันหมดแหละ อันดับแรกเลยก็คือคนที่จะฉีดอ่ะ คือต้องเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง อย่างเช่นถ้าเป็นเด็กอย่างเงี้ย ต้องอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีขึ้นไป ที่มีเรื้อรังนะ วงเล็บที่มีเรื้อรัง เพราะฉะนั้นลูก ลูก ลูกเราก็คือแบบฉีดไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ลูกเราก็อดฉีดไป ต่อไปก็เป็นหญิงตั้งครรภ์ แต่ว่าก็ต้องอายุ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายน้ำหนักอ่ะต้อง ร้อย กิโลขึ้นไป แล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงน้ำหนักก็ต้อง แปดสิบ กิโลขึ้นไป ถ้าคุณน้ำหนักต่ำกว่านี้ก็ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขก็ไม่ได้ฉีด แล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะคะ ก็คือบัตรประชาชนหรือสำเนาทะเบียนบ้านเนี่ยต้องอยู่ในเขตนั้นๆที่ไปฉีดด้วยนะ เนี่ย อย่างเช่นอันนี้โรงพยาบาลบางละมุงจังหวัดชลบุรีใช่ไหม ทะเบียนบ้านของคุณอ่ะก็ต้องอยู่ในจังหวัดนี้ด้วยนะไม่ใช่ว่าคุณอยู่ใกล้แล้วคุณไปไปรอลงทะเบียนแบบตั้งแต่เช้าไปโรงพยาบาลตั้งแต่เช้าอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายไปจับบัตรคิวนู่นนี่นั่นก็คือไม่ได้ฉีดอยู่ดีนะจะไปเกอร์ต้องเช็คข้อมูลดีๆจะได้ไม่เสียเวลาเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในแบบว่าเขตพื้นที่อ่ะก็คือใช้เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใบที่แบบ เขาเรียกว่าใบอะไรนะเธอใบที่แบบมาแสดงสิทธิ์แทนอ่ะเออเขาเรียกใบอะไรไม่รู้อ่ะ มายื่นให้ดูอ่ะก็คือไม่ได้นะไม่ได้ ต้องเป็นบัตรประชาชนเท่านั้นเท่านั้น ถ้าเป็นคนนอกพื้นที่มาอาศัยเช่าต้องมีหลักฐานการอยู่อาศัยแสดง บวกผู้นำชุมชนรับรองการพักอาศัยในพื้นที่ที่มาติดต่อหน้างานพร้อมกับแสดงบัตรประชาชน หญิงตั้งครรภ์ฝากครรภ์ที่บ้านบึงนำสมุดฝากครรภ์มาด้วยอ๋ออันนี้เป็นที่บ้านบึงได้นะแต่ต้องนำหลักฐานมาแล้วให้ผู้นำไปไปเซ็น <coughs> แต่ก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขกลุ่มเสี่ยงที่พูดมาด้วยนะ ถ้าไม่เสี่ยงถึงบ้านอยู่ในแบบเขตนั้นนะก็ไม่ได้ แต่ก็ต้องดูแต่ละเขตอาจจะแบบเงื่อนไขแบบ ในการรับบางเขตก็คืออาจจะต้องมีทะเบียนบ้านเท่านั้นถ้าไม่มีทะเบียนบ้าน ก็คือไม่ได้เลยอย่างเช่นของพวกบีใช่ไหมโรงพยาบาลบางเสาธงอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าต่อให้จะอยู่เป็นสิบปีก็แล้วแต่แหละแต่ถ้าทะเบียนบ้านไม่ได้อยู่เงี้ยก็ไม่ได้เพราะว่าถามผู้ใหญ่บ้านแล้ว อันนี้คือถามมาจากผู้ใหญ่บ้านเลยนะเพราะบางทีเราอ่านข่าวอย่างเงี้ยมันก็ มันก็ไม่รู้ว่าข่าวแบบมันแบบ มันเชื่อถือได้แค่ไหนแล้วมันก็ไม่รู้ว่า อ่าข้อมูลที่ผู้ใหญ่บ้านมีกับข้อมูลที่ข่าวที่ออกไปมันตรงกันหรือเปล่าเพราะฉะนั้นบีมีไลน์ผู้ใหญ่บ้านมีอยู่ในกลุ่มที่มีผู้ใหญ่บ้านบีก็ถามผู้ใหญ่บ้านไปเลยผู้ใหญ่บ้านก็คือบอกว่าไม่ได้นะคะ งั้นเราก็อดฉีดไปเนาะอืม เนี่ยโรงพยาบาลบางเสาธงใกล้บ้านเรามากเลยแต่เราก็ไม่มีสิทธิ์ฉีดอยู่ดีแต่ก็ไม่เป็นไรให้คนที่เขาอยู่ในกลุ่มเสี่ยงฉีดไปก่อนนั่นแหละเดี๋ยวเรารอฉีดเสียตังค์ก็ได้เนาะ <laughs> จำเป็นไหมเนี่ยต้องเสียตังค์อ่ะก็ประมาณนี้นะคะข่าววัคซีนก็เป็นอะไรที่บีอ่านข่าวอยู่แล้วทุกวันนะคะก็ไปหาดูเอาแล้วกันว่าโรงพยาบาลไหนใกล้บ้านมีเปิดรับหรือเปล่าแล้วตัวเองอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่าแล้วที่สำคัญนะคะอย่าลืมดูดีๆด้วยนะว่าตัวเองอยู่เขตไหนบัตรประชาชนทะเบียนบ้านอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอ่านให้ฟังคร่าวๆของโรงพยาบาลนี้แล้วกันนะเออแป๊บนึง เอาโรงพยาบาลไหนดี นี่เอาโรงพยาบาลนี้แล้วกัน โรงพยาบาลคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยอืมเขาบอกว่าเข็มหนึ่งต้องฉีดวันที่สิบหกก็คือวันนี้เนาะจำนวนสองร้อยห้าสิบสองคนเริ่มแจกบัตรคิวเวลา เจ็ดโมงลงทะเบียนเวลา แปดโมงถึง สิบสี่โมงเงื่อนไขก็อย่างที่บีบอกไปเลย
สิบสี่โมง
พูดผิดบ่ายสอง สิบสี่นาฬิกาแหมพูดผิดไม่ได้เลยนะเป็ดนี่ฉันไม่ใช่มืออาชีพนะฉันก็แค่เล่าข่าวให้เพื่อนฟังปะเออ เนี่ยเขาก็บอกว่านะ สิ่งที่ใช้ยืนยันเนี่ยสิทธิ์เนี่ยคือบัตรประชาชนแล้วก็สมุดฝากครรภ์เท่านั้นนี่โรงพยาบาลนี้เขาย้ำเลยนะว่า เท่านั้นเนี่ยโรงพยาบาลคลองเขื่อนเนี่ยฉะเชิงเทราเนี่ยอันนี้ยกตัวอย่างโรงพยาบาลให้ฟังว่าเขาย้ำเลยว่าเท่านั้นเหมือนที่บีพูดไปก่อนหน้านี้ ก็คือเขาจะไม่รับหนังสือรับรองนะที่แบบสามารถใช้ยืนยันสิทธิ์ได้อะไรเงี้ยหนังสือรับรองไม่สามารถใช้ยืนยันสิทธิ์ได้นะขอย้ำนะ ถ้าแบบว่ายังไม่เปิดฉีดให้กับผู้ที่มีทะเบียนบ้านอยู่นอกอำเภอคลองเขื่อน ก็คือเขายังไม่มีนโยบายแบบว่าเปิดฉีดให้ผู้ที่อยู่นอกทะเบียนบ้านสรุปก็คือถ้าคุณอยู่แถวนั้นแต่ไม่ได้แบบมีทะเบียนบ้านอยู่แถวนั้นก็คือไม่ได้ก็ต้องรอรอบที่เขาแบบเปิดให้ฉีด สำหรับคนที่แบบอ่าไม่ได้มีทะเบียนบ้านอยู่แต่อาจจะแบบ อยู่แถวนั้นมานานอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้มันก็แค่เป็นของโรงพยาบาลคลองเขื่อนฉะเชิงเทรานะที่เอามายกตัวอย่างแต่โรงพยาบาลอื่นๆเขาอาจจะอนุโลมอนุโลมให้ก็ได้ถ้าคุณไม่มีทะเบียนบ้านแต่คุณอาจจะอยู่ในกลุ่มโรคเสี่ยงซึ่งเสี่ยงจริงๆและคุณก็ต้องไปหาผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชน อะไรก็ว่ากันไปให้เขาเซ็นรับรองให้ <coughs> ก็แล้วแต่โรงพยาบาลเป็นเคส by เคสไปอันนี้บีก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนบีก็อ่านตามข่าวเนาะที่มาก็คือสนุกเลยเป็นข่าวอัปเดตวันนี้นะสิบหกสิงหาอัปเดตมาอัปเดตข่าวนี้มาตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงสิบสองนาทีโอเควันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วก็ ฝากกดติดตามช่องบีหน่อยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ